Hello my friend สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนThai easy ภาษาไทยง่ายนิดเดียวมาพบกันใหม่แล้วนะครับผม ในตอนต่อไปนะครับใน พยัญชนะเสียงต่ำ24 ตัวนะครับ Low voice 24 นะครับผม เรามาดูกันนะครับว่า มีตัวอะไรบ้างนะครับผม อันดับแรกเราจะเรียนทีละแถวก่อนนะครับ เพื่อจะได้จำง่ายๆนะครับเอาของมากเรามาแบ่งให้มันน้อยจะได้เรียนง่ายๆนะครับผม คราวนี้ก็ ฟังนะครับผม listen listen ฟังนะครับ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง Listen and repeat ฟังแล้วก็ว่าตามฟังดูแล้วก็ว่าตามนะครับ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง Again please อีกครั้งหนึ่งนะครับ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง Again please อีกครั้งหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่ง คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง คราวนี้เราว่าพร้อมๆกันนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับผม คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง คราวนี้เราเพิ่มขึ้นไปอีกแถวนะครับผมเพิ่มอีก5ตัว Listen ตอนนี้ฟังก่อนนะครับฟังแล้วก็ดู listen ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า Listen and repeat ฟังดูแล้วก็ว่าตามนะครับ ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอนมนโท ทอผู้เฒ่า ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอนมนโท ทอผู้เฒ่า Listen and repeat ฟังแล้วก็ว่าตามนะครับ ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอนมนโท ทอผู้เฒ่า ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอนมนโท ทอผู้เฒ่า ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอนมนโท ทอผู้เฒ่า คราวนี้ มาทวนอันหลังเลยนะครับผม คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอนมนโท ทอผู้เฒ่า Listen and repeat ฟังแล้วฟังดูแล้วก็ว่าตามนะครับเพื่อนๆครับ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอนมนโท ทอผู้เฒ่าละขึ้นอีกนะครับผม Listen listen ฟังก่อนนะครับฟังแล้วก็ดูก่อนนะครับผม นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน Listen and repeat ฟังดูแล้วก็ว่าตามนะครับเพื่อนๆนอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน Listen and repeat ฟังแล้วก็ว่าตามกันไปนะครับ เพื่อนๆนอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน คราวนี้ก็ไปทวนข้างหลังนะครับเพื่อนๆ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอนมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน เอาละขึ้นเพิ่มอีกนะครับผม คราวนี้เพื่อนๆ listen listen เพื่อนๆ ดูแล้วก็ฟังตามไปก่อนนะครับ for fun พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ for fun พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ for fun พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ คราวนี้ listen and repeat เพื่อนๆ ฟังดูแล้วก็ว่าตามก่อนนะครับ for fun พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ for fun พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ again please อีกรอบนะครับผม for fun พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ คราวนี้เรามาอ่านทวนข้างหลังด้วยนะครับกันลืม คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอนมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ ดอเรือ คราวนี้เราก็ listen and repeat ฟังดูแล้วก็ว่าตามกันไปนะครับ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอนมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ เพิ่มอีกแถวนะครับเพื่อนๆลอลิง วอแหวน ลอจุลาฮอนกฮูก ลอลิง วอแหวน ลอจุลา ฮอนกฮูก listen listen ฟังก่อนนะครับเพื่อนๆฟังแล้วก็ดูนะครับลอลิง วอแหวน ลอจุลาฮอนกฮูก คราวนี้เพื่อนๆว่าตามนะครับ listen and repeat ลอลิง วอแหวน ลอจุลาฮอนกฮูกลอลิง วอแหวน ลอจุลาฮอนกฮูกลอลิง วอแหวน ลอจุลาฮอนกฮูก คราวนี้เพื่อนๆเราจะทบทวนทั้งหมดนะครับ คอควาย คอคน คอละคัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอนมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุลา ฮอนกฮูก Again please ฟัง listen and repeat ฟังแล้วก็ว่าตามนะครับ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุลา ฮอนกฮูกสำหรับในวันนี้ Thai Easy ภาษาไทยง่ายนิดเดียวก็พบเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะครับถ้ามาพบกันใน EP ต่อไปนะครับ ถ้าอยากเรียนรู้ก่อนหน้านี้ก็ไปดู EP ก่อนหน้านี้ได้นะครับผม ถ้าต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมอยากให้มันโชว์เราอยากให้เราเห็นบ่อยๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ Goodbye friend bye.